สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูเนาะตัวนี้เป็น Olympus Pen S นะครับ รหัสก็ สองหนึ่งเจ็ดหกหกเก้า ตัวนี้ ลูกค้าส่งมาให้พี่หนึ่ง ซี แอล เอ ให้เนาะ ตัวกล้องก็มาพร้อมกับ ห่วงสายคล้องนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์มาด้วย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาฟิลเตอร์ออกก่อน อืม ตัวนี้ฟิลเตอร์ อ่ะตัวกล้องเนี่ยอาการที่มานะครับ ถ้าเห็น ต้นต้นคลิปเนาะ อาการที่มาเนี่ย ทางลูกค้าเนี่ยไปหยอดน้ำมัน นะครับที่ตัวเบสแล้วก็ ด้านใน กลไกด้านใน เนาะ น้ำมันมันก็ไหลเข้าไป ข้างในเบสทำให้ตัวเบสเนี่ย มันติดกัน นะครับ การหยอดน้ำมันเนี่ยกับกล้องฟิล์มไม่ควรทำเด็ดขาด เฉพาะบาง รุ่น บางจุดเท่านั้นที่จะใช้น้ำมันและใช้ในปริมาณที่แบบ เหมือนเราเอาปลายไม้จิ้มฟันอะแตะนิดเดียวอะแล้วก็ไป แตะแค่นั้นอะนะครับ ไม่ควรที่จะไปแบบ หยอดให้มันหยดลงไปหรืออะไรลงไปเลย นะครับโดยอย่างยิ่งใบเบสตัวเนี้ย หลายคนคิดว่าการใส่น้ำมันลงไปมันจะทำให้เบสลื่นแบบหล่อลื่นอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วผิดนะครับเพราะตัวเบสเนี่ยมันเป็นแผ่นแล้วมันก็ทับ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 กันอยู่เนี่ย พอเราเอาน้ำมันหยอดลงไปเนี่ย ในช่องว่างที่มันมีอยู่เนี่ย พอเจอน้ำมันปุ๊บ มันก็จะดูดกัน นะครับมันก็จะดูดตัวเบส ทำให้เวลา ใช้งาน พอขึ้น ฟิล์มพอกดถ่ายปุ๊บเบสมันก็จะค่อยๆเปิดแบบช้าๆ slow slow นะครับ อืม ซึ่งอาการ หยอดน้ำมันใส่กล้องเนี่ย พี่เหน่งก็เจอ หลายตัวแล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผิดเนาะเผื่อใครมาดูจะได้ทำความเข้าใจนะครับว่า กล้องฟิล์ม กับน้ำมันเนี่ยน้ำมันจักรน้ำมันเครื่อง ต่างๆเนี่ยห้ามใช้ เนาะมันจะใช้ได้เฉพาะ บางรุ่นบางจุดเท่านั้นและใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับ อืม ก็จัดการรื้อออกทั้งหมดเพราะมันต้องรื้อออกนะครับ แล้วก็ล้างตัวข้างใน ล้างคราบน้ำมันออกทั้งหมด ตัวเบสตัวอะไรทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วพอล้างเสร็จ อบแห้งพอมันแห้งเรียบร้อยพี่หนึ่งจะประกอบอีกหนึ่งรอบพอประกอบเสร็จก็จะมาเช็ค การใช้งาน เนี่ย มาเช็คแล้วก็เช็คไล่ speed นะครับ ชัตเตอร์ B อ่ะ แบบเนี้ย ก็จะมาเช็ค พอเช็คเสร็จปุ๊บ ก็จะรื้ออีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่ง อบแห้งอีกรอบหนึ่ง แล้วประกอบอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่า ไอ้น้ำมันที่มันเข้าไปเนี่ย มันเข้าไปอยู่ตามก้านสปริง ในรูน็อต อ่า แล้วก็มันไป ผสมกับ รูน็อตบางส่วนที่มันเป็นสนิมแล้วอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็ เกิดเป็น เป็นน้ำมันที่ผสมสนิมอะมันจะออกเป็นแดงๆอะไรพวกนั้นนะ ก็ทยอยล้างไป นะครับ ตัวนี้ก็จัดการเรียบร้อย ตัวกล้องก็กลับมาใช้งานได้ ปกติ เลนส์ชิ้นท้ายมีเส้นลาตายเนาะ พี่หนึ่งก็ถ่ายรูปไปแล้วนะครับ แต่โชคดีที่ ล้างแล้วมันไม่ทิ้งคราบ ล้างแล้วใสปิ๊งเลย ที่เลนส์ชิ้นท้ายนะ ในในชิ้นส่วนนี้ เนี่ย ในส่วนท้ายเนี่ยเห็นไหม เงาวับเลย อืม นะครับ คือโชคดีมาก แล้วก็เลนส์ชิ้นหน้าเนี่ยถ้ามองเงี้ยปกตินะ แต่ว่าถ้า ย้อนแสงแรงๆจริงๆอาจจะเห็นเป็นขนแมวเล็กๆ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกับภาพหรอก ไอ้ของพวกนี้มัน อย่าไปซีเรียสมันว่า มันจะส่งผลกับภาพ ไอ้เลนส์ที่จะส่งผลกับภาพเนี่ย ส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นฝ้า เป็นแบบฟุ้งๆอ่ะ แต่ถ้าเอานิ้วไปถูเนี่ย แล้วมันสักๆอ่ะ อ่ะ ไอ้เลนส์พวกนั้นอ่ะ โยนทิ้งไปเลย ไม่ต้องคิดว่าจะเอามาล้างแล้วมันจะใช้งานได้ นะครับ อืม ก็จัดการล้างไปให้หมดละ มา test กัน ชัตเตอร์ B เปิดที่ สองจุดแปด นะ ชัตเตอร์ B หรี่รูรับแสงไปที่ สี่ เห็นไหม แปด ยี่สิบสอง อืม ตัวเบสรูรับแสงก็ ใช้งานได้นะครับ อ่ะ ถัดมา speed แปด คว่ำกล้องลงดีกว่า น่าจะเห็นง่ายกว่า อืม ถัดมา สิบห้า speed มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า อาจจะมองไม่ทันนะ อีกทีนึงอ่ะ อืม แล้วก็ สองห้าศูนย์ อ่ะ คือ Pen อ่า Olympus Pen พวกเนี้ย Pen S Pen อี อี อะไรพวกเนี้ย ตระกูลพวกเนี้ย ถ้าโชคดีนะครับ ถ้าโชคดี ถ้าตัวกล้องมันยังดีอยู่เนี่ย เวลาล้างออกมาแล้วเนี่ย โอเค ตัวสปริงตัวอะไรมันจะไม่ล้านะครับ มันจะใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอกล้องที่เป็นสนิมเยอะๆ หรือว่าเป็นกล้องที่ตกน้ำมาหรืออะไรพวกเนี้ย บางทีเนี่ยเราล้างทำความสะอาด ซี แอล เอ ทั้งหมดแล้วเนี่ย พอใช้ไปสักพักเนี่ย อยู่ๆอาการมันก็เกิดนะครับ บางทีอ่ะมันจะเป็นที่สปริงด้านในที่มันโดนสนิมกัด เนาะ อ่าแต่ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติ โฟกัส ตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ากล้องมันมีชัตเตอร์ B เนาะ พี่เหน่งก็ตั้งไปที่ Infinity ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้แผ่น focus screen แปะด้านหลัง แล้วก็ขึ้นฟิล์มกดชัตเตอร์ B ค้างไว้ แล้วเราก็ส่องจากด้านหลัง focus screen เนี่ย ว่าระยะไกลสุดเนี่ย ถ้ามันชัดเนี่ย เราก็ค่อยๆล่นระยะลงมาจนถึงใกล้สุด นะครับ ใกล้สุดตัวนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบ เซน สี่สิบห้า เซนประมาณนี้ อืม นะครับ เนี่ยก่อนถึง หกสิบ เนี่ย ก่อนถึง ศูนย์จุดหก เนี่ยเนาะ เนี่ยมันก็จะมีช่องว่างนิดนึง ถ้าดูจาก mark ตัว B นะ อ่า เนี่ย ประมาณนี้ แต่ว่าระยะที่ใช้กันปกติก็จะอยู่ ตัวเลขสีส้มๆ แดงๆ เนี่ย สองเมตร ห้า เมตร นี่คือระยะ ที่คนใช้งานทั่วไปใช้นะครับ แล้วก็เป็นระยะที่ใช้กันมากที่สุด เขาก็เลยทำ mark ไว้ให้ แล้วก็ทำเป็น ตัวคลิกนะพอเวลาเราหมุนไปที่ ห้า ปุ๊บ มันจะมีคลิกของมันอยู่เนาะ แล้วก็ F เนี่ย เล่นไปเลย ห้าจุดหก เอฟ แปด อะไรพวกเนี้ย เพราะมันเป็นโซนโฟกัสนะครับ speed มันอยู่ที่ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไป speed อยู่กลางๆ เวลาไปถ่ายกลางแจ้งแดดแรงๆ เปิดที่ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ให้เล่น F แปด กับ สิบเอ็ด ไว้เลย ภาพมันจะพอดี นะครับ ถ้าใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ สองร้อย สี่ร้อย นะ แต่ถ้า เราไปเปิด F สี่ สองจุดแปด เนี่ย ใน speed หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ แล้วแบบ ไปถ่ายตอนแดดตอนเที่ยงเลยอะไรเงี้ย บางทีภาพที่มันได้มันจะ over นะ มันจะสว่าง นะครับ อันนี้ก็ แนะนำก็ถ้าเป็นมือใหม่ เพราะตัวนี้มันไม่มีวัดแสงเนาะ ก็ให้ใช้กับแอปวัดแสงในมือถือก็ได้นะครับ หรือ ซื้ออ่าตัวเครื่องวัดแสงอะ อ่า ของรุ่นใหม่ๆก็ได้ อืม เอามาเสียบตรงโคชูตัวเนี้ย เสียบปุ๊บ แล้วเราก็กด เนาะ อันนั้นอาจจะใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็แม่นยำกว่านะครับสำหรับมือใหม่ ที่จะมาเล่น half frame ที่ไม่มี วัดแสงแบบนี้ อ่า แต่ถ้าไปถ่ายตอนกลางคืน ตอนเย็นๆ ตั้ง speed อยู่ประมาณหนึ่งต่อหกสิบ สามสิบ ประมาณนี้ได้เลย แล้วรูรับแสงแล้วก็เล่นไว้ที่ สองจุดแปด ได้เลยนะครับ มันก็จะ ได้ภาพที่มันพอดีเนาะ อ่ะ เลขนับฟิล์มในส่วนของด้านบนเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ ไอแผ่นเนี่ยมันจะมีรอยร้าวมาอยู่แล้วนะตั้งแต่พี่หนึ่งเปิด กล่องนะครับเปิดกล่องพัสดุที่ส่งมาเนี่ย ซึ่ง มันเป็นปกติเพราะว่ากล้องตัวนี้อายุมันห้าสิบหกสิบปีแล้วนะครับ ไอ้พลาสติกพวกนี้มันกรอบมันเสื่อมอายุแล้วเนาะ มันก็ต้องมีบ้างนะครับ เลขนับฟิล์มมันจะนับถอยหลังนะ เห็นไหม สามสิบถอยหลังไปสักยี่สิบแล้วกัน แล้วก็ทำวิว ทำวิวไอตัวขึ้นฟิล์มเนี่ย ตอนมาเนี่ยรู้สึกมันจะแข็งๆหน่อยนะครับพอล้าง ทำความสะอาดแล้วเนี่ย มันก็จะเบาขึ้น เนาะ ทีนี้วิธีใช้งานทำวิวเนี่ยตัวนี้เป็นพลาสติกแล้วไอ้ก้านไอ้แกนตัวนี้ก็เป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นวิธีขึ้นฟิล์มนะครับทนุถนอมมันนิดนึง ให้ขึ้นแบบนี้ หนึ่ง สองเห็นไหม ขึ้นเป็นสอง step หนึ่ง สองมันจะพอดีไม่ต้องไปลูดหรือไปกระชาก นะครับยิ่งกระชากเนี่ย ไอตัวเฟืองตัวนี้ มันจะไป ขบกับเป็นโลหะด้านในทองเหลืองนะครับถ้ามันหักหรือมันบิ่นเนี่ยรอบมันก็จะไม่ครบ เนาะ เนี่ยขึ้นสอง step เนี่ย ส่วนเลขนับฟิล์มเวลาตั้งให้หมุนลูกศรตัวนี้ ทวนเข็ม นาฬิกาถ้าเราหมุนแบบนี้ไม่ได้นะให้หมุน ทวนเข็มแล้วมาตั้งที่เจ็ดสิบสอง แบบนี้ อ่าเห็นไหม ง่ายๆแล้วก็การกอฟิล์มยกขึ้นมา กอเช็คดู มันก็จะ smooth นะครับ อืม แล้วก็เวลาปิดลงไปเนี่ยมันก็จะล็อกของมันเพราะมันมีคานล็อกของมันอยู่ แล้วก็รุ่นนี้ ปุ่มกอฟิล์มเราก็ต้องกดค้างเนาะรู้กันอยู่แล้ว นะครับ กดตัวนี้ลงไปเห็นไหม มันก็จะ ฟรีทั้งสองด้านพอเวลาเราปล่อยปุ๊บมันก็จะล็อกอืม ตัว sprocket ล้อพาฟิล์มเดินปกตินะ ตอนแรกที่มาเนี่ยไอตัวก้านตัวนี้มันเบี้ยวมันเหมือนมันเอียงมานะครับก็ อย่างที่ว่าแหละถ้า ซี แอล เอ ก็ต้องรื้อออกทั้งหมดเนาะแล้วก็จัดการไป ประมาณนี้คร่าวๆฝาหลังก็ ปกติเลย บุกันแสงก็บุด้านล่างนะครับขูดฟองน้ำเก่าออก ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัด แผ่น โฟม อี วี เอ ให้มันได้ขนาดแล้วก็ ติดลงไปเผื่อใครจะเอาไปทำเองก็ทำได้นะอันนี้ไม่ยาก แล้วก็ในส่วนของบุกันแสงด้านบนเนี่ยมันจะอยู่ในขอบตรงนี้ เห็นไหม อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดหัวตรงนี้ออกมาก่อนแล้วก็ บุขอบทำความสะอาดก่อนนะครับเพราะมันจะมีเศษฟองน้ำเก่าอยู่อะไรพวกนี้ บุลงไปแค่นี้เอง วิธีปิดฝาหลังให้ครอบสูงๆไปเลยครอบสูงๆแบบนี้ เห็นไหม ครอบลงไปเลยแล้วก็สไลด์ขึ้น แล้วบิด ตบลง แค่นี้เอง นะครับ บิด แล้วก็ สไลด์ออก อย่าไปสไลด์ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปนะ แนะนำว่า ให้ครอบแบบนี้นะครับแล้วก็ดันขึ้นนิดเดียวแล้วตอนบิดเนี่ย ก็ดันขึ้นไปนิดนึง ตอนบิดออกก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า ตัวฟองน้ำเนี่ยมันยังแน่นอยู่ ครอบลงไปแบบนี้ นะครับ ทำให้เป็น นิสัยทำให้เป็น นิสัยของการใช้งานฝาสไลด์พวกนี้ บางคนไปสไลด์แบบนี้แล้วถ้ามีฟิล์มอยู่เนี่ยไอตัว pressure plate เนี่ยไอตัวเพจดันฟิล์มเนี่ย มันจะไปดันกับเนื้อฟิล์มนะครับทำให้เนื้อฟิล์มทำไมเอ่ยบิดงอขาดฉีก เราก็เสียไปเนาะวิธีวางก็วางแบบนี้ไปเลยเนี่ย เห็นไหม วางครอบลงไปแล้วก็สไลด์ขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ปิด จบง่ายกว่า สะดวกเร็วกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่า นะครับ ฟิลเตอร์ที่มาสภาพตอนมาเนี่ย ชิ้นหน้าเนี่ย มันจะเป็นเม็ดๆนะครับเป็นเม็ดๆที่เป็นแบบไม่ใสเลยอ่ะ ไม่หนึ่งก็ต้องล้าง ทำความสะอาดนะครับก็ได้ประมาณหนึ่งนะ ฟิลเตอร์ค่อนข้างหายากนะครับหรือถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่มันก็ได้เพราะว่า ตัวชิ้นเลนส์น่ะมันอยู่ลึกอยู่แล้วมันโอกาสที่อะไรจะไปโดนมันเนี่ยน้อยมากนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เวลาหมุนปรับรูรับแสงก็ ระวังเรื่องฟิลเตอร์ด้วยเพราะว่ามันจะหมุนไปพร้อมกันแล้วมันจะทำให้ ฟิลเตอร์ หลวมแล้วก็ไปเผลอหมุนมันออก เนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับ อ่า หมดแล้วประมาณนี้ง่ายๆ ปุ่มชัตเตอร์ถ้าไม่พอใจอยากจะให้มัน ได้ระดับเวลาเรากดหรือ เซตให้มัน อพอใจกับนิ้วเราเนี่ย สามารถหมุนได้นะ แต่อย่าหมุนเยอะ นะครับ หมุนตัวข้างล่างเนี่ยที่ใส่กับสายลั่นชัตเตอร์เนี่ย มันจะทำให้สูงขึ้นต่ำลงก็ได้ แต่บางทีเนี่ยถ้ามันต่ำเกินไปหรือสูงเกินไป มันจะ ไม่ไปกด เดือยข้างล่างนะครับ ให้มัน ไปเขาเรียกว่าอะไร ให้มันไปดันตัวปล่อยชัตเตอร์เนาะ ประมาณนี้ดีแล้ว นะครับ คร่าวๆแล้วกันเนาะพี่เหน่งไม่ได้ test ใส่ฟิล์มให้ดูนะครับ แต่รุ่นนี้ก็แนะนำนะ ลองไปหามาเล่นกันดู เผื่อหลายคนอยากจะเล่นเพราะมันได้ เอฟ สองจุดแปด แล้วก็ manual ทั้งหมด เนาะแล้วภาพที่มันได้มาเนี่ยก็สวยนะ ก็มีลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ไปจากพี่เหน่งนะครับ แล้วก็ ไปถ่ายรูป แล้วก็ส่งรูปมาให้ดู ก็เออ มันคม มัน ใช้ได้เลยนะ มันแบบ ภาพมันโดนมากเลย ถ้า ใช้กับ ฟิล์มสีโกดักสองร้อยอะไรพวกเนี้ย โทนส้มๆหน่อยนะ เออ ภาพมันโอเคมาก ลองไปหามาเล่นกันดู นะครับ ชัตเตอร์ก็เบานุ่ม อย่าลืมขึ้นสอง step แบบนี้ ง่ายๆ เบาๆ เนี่ยไม่ต้องไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะครับ แปะลงไปแล้ว ถูเนี่ยเบาๆแค่นี้เอง แต่เวลาเราใส่ฟิล์มเนี่ย อาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีแรงดึงของฟิล์ม แล้วก็เหมือนเดิมสุดท้ายก่อนส่งพี่หนึ่งจะเช็ด ทำความสะอาดพวกรอยนิ้วมือต่างๆให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ แพ็คกล้องจัดส่งให้